สบายดีนะทุกคนคนระับสบายดีทั้งฝัง่งไทยและฝั่งาทุกครับมุน,นากมาเยี่ยมเยือนตลาดนัดเนาะฝั่งาวา่าจิะเป็นจังได่นะทุกคนเนาะป๊้พี่นอ้องเข้าข้ามากัเจอหน่อไม้ีเด่นเนาะมีหน่อไม้เนาะพี่ผักคีเล็กนี่เนาะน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 คีเล็กติดพันทัญหาด้ยนะดยวีเท้าว,วะ ขายังแน่นีเนี่มมมี Demon> ีหยอันนี้ปลูกเองว่ะมันเลยปลูกเองแหมปลูกถั่วกับปลูกเองว่ะน้ำไม้เนี่ยกับปลูกเองอีกน้ำไม่น้ำไม่หาโอ้หามันจะดอกยังไหมดอกแล้ปลูกเองอีกว่ะดิกงี้เอ้าปลูกให้เพื่อนหน่อยหมปลูกเองถั่วกับปลูกเองเนาะโดยโดอันนี้ก็กำลังดอกไแล้ว อย่างละ1สิบพันเนาะนี่ก็ไร้ันมนีแมงกิลิในน่นงเชดดิ้งอย่างเี้ยเนาะขายดูรอบวตลาดสุดเนาะอู้ที่เขากำมันนี่นี่เขากัมสวัสด,สดีมะคุงนี่มะคุงโลเทะเลเนี่ย โอ้คาเป็นโลเนาะคนดายเป็นโลเนาะมีหลายอย่างเนาะมันหลายตราดนัดย้ำแรงๆเนาะมันเนาะกระไม้น เดีี้โคตดโคตรดแบนี้โคตรชุกเนาะบแล้วเย่จะกินไม้ถึงไม่งถึงนไม้ยังอนเออนึงเอาไปแกงได้เลยเนาะโอ้โดูดอดูดยี่ห้อขยันเยดูหน้านจนดดด นี่ก็จะเป็นโซน้ายวีขายแหวนขายสมุนไพรเยีเยอมากนะรวมมีบ้ามากเลยนี่ก็เป็นตลาดจนย่อมเนะาะบรรยากาก ถ้าสมมติว่าต้องูกของพังมาขายมีขายนะแม่โอ้ปลูกเองวะโดดยโอันนี้ก็คือสีลกใหม่ๆเนาะหอมๆเนาะเบบัวโดดยโดาเต่าสีลกใหม่ๆนะพีลกดเืกัเนาะนี่ตลาดจะเป็นแบบนี้เนาะ มีหันห่นหมูหัน่นอะไรครับอันนี้ก็จะเป็นหันห่นกล้วยทอดหั่นกล้วยทอดโอ้กล้วยทอดอสบายดีใครกวาทอดบอสไม่ค้ากัน ขายได้นะแปดแปดนันนะอแปดอันชิปอืมแปอันิปนะพี่น้องในค่าตัวนน้อยเนาะในค่าตัวน้อยผทขายแปดอันซิปถ้ชิลเลอกไปชวนหนึ่งเดียัสมาโุ้ชอนเฉยนเนาะก็หน่อยอย่างบคนชวนนี้ก็จะเป็นลูกชิ้น ลูกชินปิงนี่ับจิ้มรสเด็ดอะไรเนี่ยนะลูกชินอันนี้น่าจะเป็นจามเนาะจามเอ็นเนาะจเทจะได้่นะสองพันโดยโดยโดยพอกินอยู่เลยอืมนี่ก็่าันเด็กกาแรก ร้านนัดมีกันใหญ่พเพราะชเม็นมีขายหลายอย่างนะพี่น้องก็นัดยำแรงๆอยู่เขตชนบุรีนะนี่คือ,อนนเป็น่วนผลไม,ม้นะเออจะมาขายหมูขายหมูบ่โดยโดยม,มันจะขายหมูนะพี่น นี่เป็นโซนผลไม้โซนผลไม้สวัสดีแม่ค่าแม่ค่าคนสวยเออมากยานันนะโดยโดยโอ้ยจะมีหลายอย่างมาขายนะพี่น้องเอยมีผลไม้มีหลายอย่างนะ นี่ก็เป็นผักสดโอ้ผักสดเนาะพี่น้องนี่ยอาต้นผักผักสดสวยงามอันนี้เป็นเนื้ออยังเนื้อยังขายเนี่ยเนื้องัวนะโดยโดยเนื้องัวนะพี่น้องนะขายมีทั้งเนื้องัวเนื้อไก่มีครบทุกชนิดนะพี่น้อง นี่ของแสบเลยลองกินก่อนขนมขบนี่เนาะเพื่อก็ยังเห็ดขนมขบขนมโบราณเนาะกัดได้นะใคาจะลองกินขนมขบวนเนาะให้ซื้อสอย,สย,สยนนขนมขบ เอาเอาให้สีก้อนหาละมาหารมาลองซิมืมดสอบอืทบสื่อต่ออีกเนาะทีจริงมั่ก็ใหญ่เติตรนะมื่อี่มันก็จะเป็นโซนไปขายม่นมีขายทุกอย่างมีขายผักขายเนาะอืมโอ้โหดีเออซื้อขนมขนมโบฮาน ขาผัโคกนี่เป็นส่วนดื่มคกนะเออดนมลองลารซีมเหมือนหฮอนเราซิอซีเหมอซีมเราโอยซีกับแทบแล้วล่ะออฮะผัดให้คอยบนนี้นะเออมาอนแทบสบาไหจเลยนี่อบไว้ก่อนอบไวฮ้อนนอนลายเินทักกั นี่ลอกสิลอกซีมเหมือนขันหอดพี่น้องลวกปากเราเหมือนอมอนี่นะทุกคนเนาะอาสิลองซิมขนมขกเบิ้งบรรยากาศยามแลงๆมา่ถวตลาดนัดสุนันบดนะทุกคนเนาะอืมอืมใช่เนาะ

ปลากองไถ่บอลกองละสิบพันเนาวอันนี้ป้าใส่มองว่าเ right? mm ือปลาป้าจ mm ุกเนี่ยอืมคอลลาซิบพอกินได้พี่น้องเฮ้ยก็เห็ดคอลลาซิบเนาะหรือว่าเขาจะเอาไปจำกินกับปลาพี่น้องนี่นะพี่น้องเนาะมีได้จะเอาปลาไปจำลองเหมือน ไข่หมดแดงพี่น้องไข่หมดแดงห่อแท้นี่ฮะพันกีบนี่พี่น้องอืมห่อซิพันกีบเนาะไปชงห่อไปเนี่ยเขาพูดที่ฉุบหนึ่งเนาะพี่น้องอืมนี่นี่นี่ตลาดนัดเขตสุนบทเนาะทุกคนเนาะถือว่าอ๋อมีแต่ของชุดเนี่ยฮะไปแหนะมาชุดเลยบ่เนี่ฮะป้าคุณนอบ ของสดอะีรพี่น้องเลยมดแดงแม่มยังไตอยู่ได้พี่น้องไตยอยู่ๆอยู่ขักอะไรเป็นคว่มละวาอนี่เลย,เลยนี่ยังติงๆอยู่พี่น้องเลยน,นี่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 ลอกซีมเพราะเราใช้ได้พี่น้องเล่ะลอกซิมเพราะเหมข้าแนมหนาเลยน้อพี่น้องเ่รา <c oughs> อยากลอดเดี๋ยวสื่อสอยลาจ้าเนาะมีแล้วทุกคนเนาะ ผัวเน่ยถัวยังหมูัวหมมีเนาะมีน้อคนเนาะอ้าวมีปลามาขายอีกมากระจามาโซนนี่นะทุกคนเนาะโอซนมีปลาหมึกหยาดน้องอ๋อปลาหมึกหยาดน้องปลาหมึกใหญ่นี่น้องหางมันพอดีค่ะโตมันสิบหัวสามคดเนี่ยบอลเนี่ย อาหารทะเลกขมาฮอดครับพี่น้องเห็ดชนบทนี่เยคนมินเนี่ยเนื้อหมูเนื้อเศษเนื้องมูเนื้อเนี่เนาะทุกคนเนาะแม่ขากับคนสวยเนียงมาแต่สายแม่ขาดเนี่ยโอ้โดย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 เพิ่นก็มีชุดน้ำจิ้มมีอันนี้ได้พี่น้องน้ำจิ้มที่พูดเ้าอันนี้ซื้อไปเห็ดกินก็น่าจะได้เนาะเขตเนี่เนาะ ก็ยังมีเป็นตลาดนัดชุมชนก็ถือว่าเขตน,นีีก็ยังเป็นโซนอุบลอยู่แต่ว่าก็ยังพอมีอันนี้น่านสนจะซื้อยังนอนชุดยังนอนเนี่ยายน่าจะคนเดิยวอืมคนขายยังนอน,นอันนี้ก็จะเป็นโซนลุกซีนว่าขายลุกซีนมนนนั้ย ื่อยังซิลุกซินาะไม่ค้ามือเียเพิ่นเอามาขายจามเนาะไม่ทรายไม่ค้าขายราคากันเองเป็น้องแพงยังพอกินอยู่พี่น้อง สองลูกหาครับปกตินอนราคาถ้าเกิดว่าตามงานใหญ่ๆมันคล้ายสามลูกซิฟเนาะอันนี้ก็ยังธรรมดายังพอกินอยู่อืะทุกคนเนาะถือว่ายังขายถึกถึกอยู่เนาะพี่นอ้องเนาะถึกแห้งเนาะพี่นอ้นองราคาสิเป็นเละาะเบิ่งราคาแต่ละอันว่ามันสิคือกันหมดเนาะพี่นอ้องแต่ก็ยังพอกินได้พี่นอ้องราคาถึกๆเนาะเด้อาจจะพาทุกคนไปเละาะเมืองอยู่เนาะ น,นี่รนทุกคนมาหอดชวนแบบสลีต้นอันนี้เพิ่งขายกันได้ี๋ยนาะไรนกงย่างบูน๊นกะสลีนี่อันนี้ขายอั่างไรบอันหกละสิบหมักละหกพันหมักละหกพันเนาะพี่น้องหกละสิบอือก็ยังพอกินอยู่อันนี้เด็กกองปลาแห้งอันเด้อค่ะสิบพันสิบพันเนาะแบบนี้เนาะสิบพันอ๋อแกยังพอกินอยู่เ <10, 000. S 1> นะพี่น้องเนาะ<อ> ี่กองซีบเมฆ่าตัวน้อย <c oughs> <c oughs> เมฆ่าบอกว่าขายอาไรล่ะซีบบ่อโอ้ย <c oughs> อยกเมฆ่าน้อยเนาะก็เพื่อมีหนังเข้มนด้พี่นอ้อง นี่หนังเข้มอีกพี่น้องนึ่นี่นี่นี่พี่น้องคือคล้ายหมัดเอะไะหนังนี่หนังเข้มว้าเปจีแก้มเหลาพี่น้องแซ่บได้ไหนี่หนังเข้มราคาโอะไรหนังเข้มน่าจะเป็นหนังเข้มคว้ยดอด์อยู่มีพี่นะองอืมอันนี้เขาค้ายเป็นมัดป่ะสิบอ่ะมัดอะไรอ๋อพี่น้อง พอกินอยู่ไหนพี่น้องร้ายนี่พี่น้องมัดละซิปนุ้งนังจีจีแก้มเหลานี่ยสุดยอดโอ้มีรบศูนย์เลยพี่น้องอ๋อก็ถือว่าหลายพอสมควรเนาะก็ถือว่าเครื่องหามาจากอันป่าจากดงกับมีเนาะประเภทปลูกเองกับมีเนาะพี่น้องอันนี้ผักกระเป็นทุ้งขายทุ้งสายวัดเนี่ะทุ้งหาพันเนาะนี่เนาะพี่น้องยังพอกินเอามาเชอเมตู้นี่เนาะเมตู้ สบายดีเป็ตู้ขายมะกรอปโดยเก็บมาขายเองมาแม่เก็บมาจากธรรมชาติแล้วเปตู้โดยการได้ขายอยู่วัดอะไรได้ขายอยู่นี่เขาขายแบบสีกองอะไรเนี่ยกองหากองหาพันเนาะอืมอันนี้การนี้การยังเป็นอยู่ในป่าได้ดงผลยังเก็บมาขายอยู่นะทุกคนเนาะเพื่อว่ายังกันธรรมชาติอยู่เนาะพี่น้องยัหากินยังได้ธรรมชาติอยู่แต่ว่า กเกษตรกรรมเพื่อการปลูกเองขายเองไอ,อยหนงมีเนาะพี่น้องนี่ยเขาไม่ได้มาปลูกเองเนะาะกระทือว่ายังยังเป็นวิถีชีวิตธรรมดาเนาะพี่น้องอยู่ในชน,นบทเนาะอ้าพี่น้องมีในมะขาม,ม,มขัขวซุกหรอบอส่ะฮะเขาขายเป็นถ,ถั่วไอ้บอสเอามาเบิ่งรู้อยากทวารนะเป็นตากับซื้อซอยอยากกินในมะขามไปเก็ต พองครับเจอใน้บกขามเลยะอืมอันนี้แกะใหม่ในม่นอ๋ะพี่น้องเอาในบกขามเปขัวบ้ายได้เนี่ยการหาพันอตักพวงนู้นขอจากงการหนึ่งราชื่อบักแนวขามพี่น้องการหาพันแถมอีกนิดหนึ่งเอาหาพันเอาะีเกตเนาะพี่น้อง ข้าหมักกินแบบนี้เนาะของ,งแปะเม็ดมะขามคือใสอ่ไม่ข้าวเนาะอันนี้ไงแกะเองบ้อนเนี่ยอ๋อน้อง,อย,ยงอ,อ,ยอ,อย่างนี้พออยู่พอกินอยู่เลยเนาะแต่เถาจะไปสอบถามราคาหลายๆอย่างให้ทุกคนเบินนะ่งเนาะว่าราคามันสิคือกันบ่แต่ละบ่อนมังเขตกับแพงเด้พี่น้องอาหารอยู่เล่ายังแพงอยู่มังเขตกับหาก,กินได้ใน ในป่านในดงเนาะอืมเนี่ยเนาะอาชิลองเอาหน้าบักคาบมาข,าขวบมึงเนาะอู uh! ้มาทางนี้กันนีอีกโซนหน,นึ่งเนาะบักกาเต้าพี่น้องเปินปลูกเองบักเต้าบักเขือเนาะบักกาเต้าบักเขือหน่อไม้ก็ยังหาเองแบบธรรมชาติไข่บุบแดงก็ยังแง่ได้เนาะพี่น้องเน,ะนาะเพก่็จะแง่เองแบบธรรมชาติเนาะฝึกก็จะแง่อันนี้คือหไข่บุบแดงแบบเนี่ยเวไนแง่เองแล้วก็ โนไม้นี่กคะหาเองนะพี่น้องนำธรรมชาติมาเคลือนเก็น่าจะปลูกเองเนาะปลูกเองเมื่อทุกอย่างนะพี่น้องมังลำเต้ากัมเนี่กคะน่าจะกัมหาพันธุ์นะทุกคนโบแพงดอกก็ยังพอกินได้พี่น้องตลาดผักอะไรลองพืชผลิตภัณฑ์ยังมีขายได้ขายธรรมชาติบ้านเรา อันนี้ไข่เป็ดเลี้ยงเองบ่เป็ดเลยป้าพี่น้องเลี้ยงเองเวได้เลยถงกันยังเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เองอันนี้กับปลูกเองบ่ได้พี่น้องในค่ามันปลูกเองมาได้พี่น้องในค่ามั้ยเออปลูกเองว่านหฮะเออ ดูโดยดยดีดีดีกันดีกว่าเขาเนาะอยู่ซื้อเนาะเขาปลูกแล้วเขามาหล่อมาขายนี่มันมีบ่อนขายเนาะนนาะสาวเนาะมันมีบ่อนขายก็ดีเนาะอยู่ในบ้านเนี่ยว่เจ้าอืฮะอ๋อมาขี่รถม้าคายอยู่พี่เนาะโอ้ประปูกเองแหละมาขายอยู่พี่เนาะแกลกรอบบะได้ขายบอกนีคือกัน โดยโดยโดยก็คือว่าดีเนาะพี่น้องยังหาวิธีชีวิตก็ยังอยู่กับธรรมชาติเนาะปลูกเองก็ยังได้กินเนาะพี่น้องโดยปักแตงทุ้งเทไรนะห้าสิบพันกับหลายเนาะพี่น้องธรรมชาตินะเออเดี๋ยวได้ค่ะเดี๋ยมาซีซอยค่ะถ่ายเอ๊ซื้อยเดีปยวมาาเหาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออย่ามาซื้อมาตัวหนึ่งตัวนึง น,นี่พี่เนาะภาพสุดท้ายเลาะแบงอีกช่วหนึ่งเนาะพีะ่น้องเนาะนี่ก็เป็นมันแก้วเนาะบรรยากาศตลาดยังคำคำ่ครับอ่าได้เน,ะนาะภาพบรรยากาศยังคำคำเนาะโอเคเนาะทุกคนเนะาะข้อคัตชีจบคลิปแต่เพียงตอนนี้เนาะโอเค พอ,อกันใหม่คลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะ